เรือเป็ดให้เช่าปั่นนะคะ โอ้เขามาปั่นกันเยอะค่ะเพื่อนๆไปฝั่งนู้นเขาปั่นกันเยอะเลย น่าสนุกนะ โอ้น่าสนุก อุ้ยทำไมวันนี้คนเยอะ ตรงนี้จะเป็นร้านไอศกรีมนะคะ เอามาเที่ยว ครีมเปิดใหม่นะคะ แล้วเขามีงานอะไรกัน อ๋อ มีร้านขายต้นไม้ อืม เหมือนตลาดนัดเลยอะ เออ โอ้โชคดีวันนี้มาเจอเขาขายตลาดนัดกันเนาะ นี่ค่ะ อ๋อ เป็นร้านขายของ ขายทุกอย่างค่ะเพื่อนๆเป็นตลาดนัด ส่วนใหญ่ที่เห็นจะเป็นต้นไม้เนาะ
Nee, das auf jeden Fall nicht. Da bin ich.
ฟอหุ้นเหรอเซฟาน โหน่ารัก สาก็ไม่กล้าถ่ายตรงๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนหน้าเขา <laughs> ถ่ายแวบๆค่ะเพื่อนๆส่วนใหญ่จะเป็นต้นไม้หายากค่ะ เป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับ หายากอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ ตรงนี้จะเป็นซุ้มต้นไม้นี่ค่ะเพื่อนๆ เซฟาน ใครเลย ฟอร์ยูบาร์ โอ้ต้นนี้สวยมากเลย นี่ต้นปาล์มนะคะ บอนสีค่ะเพื่อนๆ โอ้ สวยมากเลย ขายด้วย โอ้สะพาน เซฟาน บานาน่า เออ เดินทะลุตรงนี้นะคะ อ๋อ ค่ะแล้วเราจะเดินเรียงมา ตรงนี้จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เอ้ยเหมือนต้นโพเลยอะ <gasps> ใบมันเริ่มเหลืองแล้ว ขนาดต้นสนมันก็ยังใบเหลืองที่ดูปกติต้นสนนี่ใบมันจะเขียวนะ มันไม่เหลือง ดูต้นนี้ดีกว่าเนาะ ต้นอะไรเอ่ย เป็นคลองส่งน้ำเล็กๆนะคะ ซึ่งไหลมาจากลำธารตรงโน้นเนาะ นี่ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะเพื่อนๆ